ณ เวลานี้ สถานการณ์ในประเทศไทยกำลังเป็นที่จับตาของทั่วโลก เสียงเครื่องยนต์คำรามของเครื่องบินขับไล่ดังกระหึ่มเหนือท้องฟ้าโคราช ท่ามกลางบรรยากาศตึงเครียดที่สุดในรอบหลายปี เครื่องบินขับไล่สามแบบที่ทรงพลังที่สุดของกองทัพอากาศไทย ได้แก่ JAS สามสิบเก้า Gripen F five SuperTigris และ F F-16FightingFalcon ได้รับคำสั่งขึ้นประจำการเต็มพิกัดพร้อมติดตั้งอาวุธครบมือ นี่ไม่ใช่การฝึกซ้อมทั่วไปหรือการแสดงแสนยานุภาพธรรมดา แต่เป็นสัญญาณเตือนที่ชัดเจนว่าประเทศไทยกำลังเตรียมพร้อมรับมือกับสถานการณ์ไม่คาดคิด ภายในฐานทัพอากาศโคราช หน่วยนักบินระดับแนวหน้าเตรียมพร้อมเต็มที่ เครื่องยนต์ถูกสตาร์ทพร้อมกันท่ามกลางแสงแดดแผดเผาและสายลมตึงเครียด สภาพบรรยากาศสะท้อนว่ากำลังจะเกิดสิ่งสำคัญในไม่ช้า อาวุธพิเศษอย่างระเบิดนำวิถีด้วยเลเซอร์ GBU-12 และขีปนาวุธ Agminer หกสิบห้า Maverick ถูกติดตั้งบนปีกเครื่องบิน พร้อมออกปฏิบัติการจริงเมื่อใดก็ได้ JAS สามสิบเก้า Gripen จากสวีเดน ไม่ได้เป็นเพียงเครื่องบินรบธรรมดา แต่มันคือยอดนักล่าแห่งเวหา ความเร็วทะลุ สองพัน กิโลเมตร ต่อชั่วโมง พร้อมเทคโนโลยีล่องหนและเรดาร์อิสล่าสุด การบรรทุก GBU-12 ทำให้มันกลายเป็นอาวุธสังหารแม่นยำสูง F five SuperTigris แม้จะเป็นรุ่นเก่า แต่การอัปเกรดล่าสุดโดยไทยทำให้ยังคงทรงพลัง จับคู่กับ Agminer หกสิบห้า Maverick สามารถทำลายเป้าหมายภาคพื้นดินได้ในพริบตาเดียว ขณะที่ F F-16FightingFalcon ที่ผ่านสมรภูมิมากกว่าร้อยครั้ง ก็พร้อมปกป้องผืนฟ้าไทยด้วย GBU-12 ที่แม่นยำจนเป้าหมายแทบไม่รอด คำถามสำคัญคือทำไมต้องเป็นโคราช เพราะโคราชคือจุดยุทธศาสตร์ใจกลางประเทศ สามารถส่งกำลังไปทุกทิศทางภายในไม่กี่นาที ฐานทัพที่นี่มีรันเวย์รองรับเครื่องบินรบทุกชนิดและคลังอาวุธหนักครบครัน ภาพจากดาวเทียมเผยให้เห็นเครื่องบินทั้งสามแบบจอดเรียงรายพร้อมอาวุธเต็มพิกัด รถบรรทุกเชื้อเพลิงและรถลำเลียงอาวุธเคลื่อนไหวไม่หยุด หน่วยพิเศษแท็กวางแผนร่วมกับนักบินระดับสูงอย่างเข้มข้นแหล่งข่าววงในเผยว่านี่คือการเตรียมพร้อมขั้นสูงสุดเพื่อรับมือทุกภัยคุกคาม หลังมีรายงานการตรวจพบอากาศยานไม่ทราบฝ่ายบินล้ำเขตชายแดนตะวันออก และมีความผิดปกติของเรดาร์ในอ่าวไทย การเคลื่อนไหวครั้งนี้จึงไม่ใช่เรื่องปกติ หลายประเทศในภูมิภาคเริ่มจับตามอง นักวิเคราะห์ต่างชาติมองว่าไทยอาจกำลังวางแผนเชิงลึกมากกว่าที่คิด โซเชียลมีเดียในไทยเต็มไปด้วยภาพและเสียงเครื่องบินขับไล่บินเหนือโคราช หลายคนบอกว่าไม่เคยเห็นเครื่องบินรบติดอาวุธหนักขนาดนี้มาก่อน แม้จะยังไม่มีคำสั่งยิงจริง แต่ทุกอย่างบ่งบอกว่าไทยเข้าสู่โหมดพร้อมรบเต็มรูปแบบ GBU-12 และ Agminer หกสิบห้า ไม่ใช่อาวุธธรรมดา GBU-12 ใช้เลเซอร์นำวิถีแม่นยำระดับเมตร ออกแบบมาเพื่อการโจมตีเป้าหมายโดยไม่กระทบสิ่งรอบข้าง ส่วน Agminer หกสิบห้า เป็นขีปนาวุธอัจฉริยะใช้กล้องอินฟราเรดและทีวีเล็งเป้า สามารถทำลายยานเกราะ โครงสร้างภาคพื้นดินได้ในพริบตาความร่วมมือระหว่างนักบิน Gripen F five และ F สิบหก ทำให้การปฏิบัติการไร้รอยต่อ ระบบสื่อสารและเรดาร์เชื่อมโยงกันอย่างแม่นยำ การแบ่งเป้าหมายและบริหารพื้นที่ทำอย่างมีแผน ห้องควบคุมปฏิบัติการมีแผนที่ดิจิทัลแสดงตำแหน่งเรียนไทย นักบินกับศูนย์ควบคุมสื่อสารกันอย่างเคร่งครัด ทุกวินาทีถูกคำนวณอย่างแม่นยำ ผู้เชี่ยวชาญด้านความมั่นคงระบุว่าการเคลื่อนไหวนี้แสดงถึงศักยภาพสูงสุดของไทย หากใครล้ำเส้น ไทยพร้อมตอบโต้ทันทีด้วยอาวุธรุนแรง แม้กองทัพจะไม่ระบุเป้าหมาย แต่ความเคลื่อนไหวนี้ชัดเจนว่าเป็นคำเตือนว่าอย่าคิดล้ำเส้น ในยุคที่ภัยคุกคามสามารถมาจากทั้งภายในและภายนอก ไทยจำเป็นต้องเตรียมพร้อมทั้งทางบก น้ำ และอากาศ การประจำการ Gripen F ห้า และ F สิบหก ที่โคราชคือสัญลักษณ์ของความพร้อมล่าสุดมีรายงานว่าไทยพบการเคลื่อนไหวของ ยู ไม่ทราบฝ่ายใกล้ชายแดนตะวันออกเฉียงเหนือ และมีการรบกวนคลื่นเรดาร์ผิดปกติ ไทยจึงเปิดปฏิบัติการตะวันออกเพื่อเฝ้าระวังและพร้อมตอบโต้ Gripen ทำหน้าที่ควบคุมน่านฟ้าด้วยระดับ ศูนย์ ห้า ต่อตรวจจับเป้าได้ไกลกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตร ส่งข้อมูลเรียลไทม์กลับศูนย์บัญชาการ F ห้า ทำหน้าที่ซุ่มโจมตีระยะกลางด้วย Agminer หกสิบห้า ส่วน F สิบหก สนับสนุนจากแนวหลังด้วย GBU สิบสอง โจมตีเป้าเฉพาะจุด การใช้ GBU สิบสอง แสดงถึงความสามารถเลือกทำลายเฉพาะเป้าโดยลดผลกระทบต่อพลเรือนทั้งหมด กองทัพอากาศไทยย้ำว่าการแสดงแสนยานุภาพครั้งนี้เพื่อสร้างความมั่นใจให้ประชาชนว่าประเทศมั่นคงและพร้อมตอบโต้ทุกภัยคุกคาม ฝ่ายตรงข้ามเองก็คงรับรู้ว่านี่คือสัญญาณเตือนอันชัดเจนขณะที่ภาพล่าสุดเผยให้เห็นการเติมเชื้อเพลิงและตรวจสอบเครื่องบินอย่างเข้มงวดทุกระบบแม้แต่ความดันยางล้อ เครื่องบินทุกลำมีเป้าหมายเสมือนถูกโหลดเข้าสู่ระบบ นักบินรับคำสั่งลับก่อนขึ้นบิน JAS สามสิบเก้า Gripen ทะยานขึ้นอย่างงดงาม F ห้า SuperTigris โฉบลงระดับต่ำพร้อมอินฟราเรดนำทาง และ F สิบหก ที่ลอยสูงก่อนหายลับกับเมฆสีเทา แม้วันนี้จะยังไม่มีระเบิดจริงหรือขีปนาวุธคำราม แต่สัญญาณทั้งหมดคือคำตอบชัดเจนว่าไทยจะไม่ยอมให้ใครล้ำเส้นอธิปไตยอย่างเด็ดขาดภายใต้การเตรียมพร้อมขั้นสูงสุดในครั้งนี้ สิ่งที่เกิดขึ้นในฐานทัพอากาศโคราชไม่เพียงแต่เป็นภาพของเครื่องบินรบที่ติดอาวุธเต็มพิกัด แต่ยังแสดงถึงความสามารถในการบริหารจัดการทางทหารของไทยในระดับที่เทียบชั้นกับประเทศมหาอำนาจ ด้วยการวางแผนและการบูรณาการระหว่างหน่วยรบพิเศษ นักบินผู้ชำนาญการ และเจ้าหน้าที่สนับสนุนภาคพื้นดินอย่างแน่นหนา ทุกขั้นตอนถูกคำนวณและวางแผนล่วงหน้าแบบรอบด้าน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเส้นทางการบิน ความพร้อมของระบบสื่อสารและเรดาร์ ความแม่นยำในการติดตั้งอาวุธ และความสามารถในการเติมเชื้อเพลิงทั้งภาคพื้นและระหว่างปฏิบัติการในอากาศ ซึ่งสิ่งเหล่านี้สะท้อนให้เห็นถึงการยกระดับขีดความสามารถของกองทัพไทยให้ก้าวทันความเปลี่ยนแปลงของภัยคุกคามยุคใหม่ได้อย่างเต็มรูปแบบ ไม่ใช่แค่การเตรียมการรับมือแต่ยังเป็นการส่งสัญญาณไปยังผู้ที่คิดจะทดสอบความแข็งแกร่งของไทยว่าการล้ำเส้นเพียงนิดเดียวอาจนำไปสู่การตอบโต้ที่รุนแรงและแม่นยำในทันทีการเลือกใช้อาวุธยุทโธปกรณ์อย่าง GBU สิบสอง และ Agminer หกสิบห้า Maverick บนเครื่องบิน JAS สามสิบเก้า Gripen F ห้า SuperTigris และ F สิบหก Fighting Falcon ยังเป็นการประกาศศักดาทางการทหารของไทยอย่างชัดเจน เพราะอาวุธทั้งสองชนิดได้รับการพิสูจน์แล้วในสมรภูมิจริงมาแล้วหลายสิบปี ทั้งในอิรัก อัฟกานิสถาน ซีเรีย และยูเครน ความสามารถของ GBU สิบสอง ที่ใช้เลเซอร์นำวิถีทำให้มันสามารถจับเป้าหมายได้อย่างแม่นยำในระดับเมตรเดียว ลดความเสียหายต่อเป้าหมายรอบข้าง ซึ่งเหมาะกับการโจมตีเชิงยุทธศาสตร์ที่ต้องการผลเฉพาะเจาะจง ขณะที่ Agminer หกสิบห้า Maverick ใช้กล้องอินฟราเรดและระบบทีวีในการเล็งเป้า เหมาะสำหรับการทำลายยานเกราะ รถถัง หรือสิ่งปลูกสร้างทางทหารที่เป็นเป้าหมายภาคพื้นดินในระยะเวลารวดเร็ว ด้วยคุณสมบัติของอาวุธทั้งสองชนิดนี้เมื่อถูกบรรจุบนเครื่องบินขับไล่ที่ทันสมัย ยิ่งทำให้กองทัพอากาศไทยมีขีดความสามารถในการโจมตีแบบ surgical strike หรือการโจมตีที่แม่นยำโดยลดผลกระทบต่อพลเรือนได้อย่างยอดเยี่ยมในมิติทางยุทธศาสตร์แล้ว โคราชไม่ได้เป็นเพียงแค่พื้นที่ตอนกลางของประเทศไทยที่สามารถกระจายกำลังไปได้ทุกทิศทางเท่านั้น แต่ยังเป็นพื้นที่ที่เชื่อมต่อกับเส้นทางยุทธศาสตร์ในภูมิภาคได้อย่างรวดเร็ว ไม่ว่าจะเป็นการเคลื่อนกำลังไปยังภาคตะวันออกเฉียงเหนือซึ่งติดชายแดนลาวและกัมพูชา หรือการตอบโต้ต่อเหตุการณ์ผิดปกติที่อาจเกิดขึ้นในอ่าวไทยและทะเลจีนใต้ ฐานทัพโคราชจึงเปรียบเสมือนหัวใจสำคัญของการป้องกันประเทศในยุคปัจจุบัน ภาพถ่ายดาวเทียมล่าสุดยังเผยให้เห็นถึงความเคลื่อนไหวของรถบรรทุกอาวุธที่ลำเลียงขีปนาวุธและระเบิดเข้าไปอย่างต่อเนื่อง พร้อมกับการเตรียมพร้อมของนักบินที่ต้องฝึกซ้อมแบบเข้มข้นเพื่อให้เกิดความชำนาญสูงสุดในทุกภารกิจ การสื่อสารภายในหน่วยบินได้รับการอัปเกรดอย่างต่อเนื่องทั้งในด้านระบบเรดาร์และระบบการจัดการข้อมูลดิจิทัลแบบเรียลไทม์ทุกตำแหน่งของเครื่องบินรบที่ขึ้นบินสามารถตรวจสอบและควบคุมได้จากหอบังคับการภาคพื้น พร้อมทั้งมีข้อมูลเป้าหมายเสมือนจริงที่ถูกจำลองไว้ในระบบเพื่อการฝึกและเตรียมพร้อมตลอดเวลาสิ่งที่น่าจับตาคือความร่วมมือระหว่าง J A S thirty-nine Gripen F five SuperTigris และ F sixteen Fighting Falcon ที่แม้จะเป็นเครื่องบินต่างรุ่น ต่างประเทศผู้ผลิต แต่กลับสามารถทำงานประสานกันได้อย่างไร้รอยต่อ ภายใต้ระบบสื่อสารและข้อมูลเชื่อมโยงเดียวกัน ทั้งยังมีการแบ่งภารกิจอย่างชัดเจน Gripen รับหน้าที่ควบคุมและลาดตระเวนในระยะไกลด้วยระบบเรดาร์ ศูนย์ห้า ต่อที่สามารถตรวจจับเป้าหมายได้ไกลกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตร พร้อมส่งข้อมูลให้กับศูนย์บัญชาการแบบเรียลไทม์ ขณะที่ F five SuperTigris ทำหน้าที่ซุ่มโจมตีในระยะกลางโดยเฉพาะการทำลายเป้าหมายภาคพื้นดินที่สำคัญด้วย Agminer หกสิบห้า Maverick ส่วน F sixteen ที่มีประสบการณ์สูงในสมรภูมิต่างๆทำหน้าที่สนับสนุนแนวหลัง ติดตั้ง GBU สิบสอง เพื่อทำลายเป้าหมายที่ได้รับการระบุชัดเจนด้วยเลเซอร์ ความร่วมมือที่ราบรื่นเช่นนี้สะท้อนถึงความก้าวหน้าของกองทัพอากาศไทยที่สามารถพัฒนาศักยภาพทางการรบให้ทันสมัยและพร้อมสำหรับการป้องกันประเทศในทุกมิติในอีกด้านหนึ่ง ปฏิบัติการตาตะวันออกที่กองทัพไทยเปิดขึ้นหลังจากพบความผิดปกติของ ยู เอฟ ไม่ทราบฝ่าย และการรบกวนสัญญาณเรดาร์ใกล้ชายแดนตะวันออกเฉียงเหนือ รวมถึงอ่าวไทย เป็นการแสดงให้เห็นว่าไทยไม่ได้เพียงแต่ป้องกันตัวในเชิงรับเท่านั้น แต่ยังพร้อมดำเนินมาตรการเชิงรุกเพื่อสกัดกั้นภัยคุกคามที่อาจล้ำเส้นเข้ามาได้ตลอดเวลา ภารกิจดังกล่าวแม้ไม่มีการเปิดเผยรายละเอียดอย่างเป็นทางการจากรัฐบาลหรือกองทัพ แต่ภาพของเครื่องบินรบที่บินโฉบเหนือโคราชทุกวัน และเสียงคำรามของเครื่องยนต์ที่ไม่ขาดสายได้สร้างความมั่นใจให้ประชาชนในพื้นที่ว่าประเทศไทยพร้อมรับมือกับทุกสถานการณ์อย่างแท้จริง ผู้เชี่ยวชาญด้านความมั่นคงหลายคนมองว่าการเคลื่อนไหวเช่นนี้ไม่ได้เป็นเพียงการตอบโต้ต่อภัยใกล้ตัวเท่านั้น หากแต่เป็นการส่งสารเชิงสัญลักษณ์ถึงมหาอำนาจในภูมิภาคว่าประเทศไทยมีศักยภาพและความมุ่งมั่นในการปกป้องอธิปไตยของตนอย่างเต็มที่ในเช้าวันต่อมา ภาพถ่ายล่าสุดยังเผยให้เห็นถึงการปฏิบัติการตรวจสอบเครื่องบินอย่างละเอียดทุกซอกมุม ทั้งการเช็คระดับน้ำมัน ความดันยาง ระบบนำวิถี และอุณหภูมิภายนอก เพราะในภารกิจจริง ความผิดพลาดแม้เพียงเล็กน้อยอาจหมายถึงความพ่ายแพ้หรือชีวิตของนักบินแต่ละนาย ทุกการเคลื่อนไหวถูกบันทึกและวิเคราะห์อย่างเข้มข้น ทีมช่างเทคนิคและนักบินต้องทำงานแข่งกับเวลาเพื่อให้มั่นใจว่าทุกอย่างพร้อมที่สุดเสมอ ในหอบังคับการ ภาพแผนที่ดิจิทัลที่แสดงตำแหน่งเครื่องบินแต่ละลำและสถานะของพวกเขาถูกจับตามองโดยเจ้าหน้าที่ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง การเตรียมพร้อมนี้ไม่ได้เกิดขึ้นเพียงชั่วคราว แต่เป็นการยกระดับฐานทัพโคราชให้เป็นป้อมปราการทางอากาศชั้นเยี่ยมของภูมิภาคอาเซียนในโลกที่ความขัดแย้งและการแข่งขันทางภูมิรัฐศาสตร์รุนแรงขึ้นทุกขณะ ท่าทีของไทยที่แข็งแกร่งขึ้นเช่นนี้ยิ่งทำให้ประเทศอื่นต้องจับตามองอย่างใกล้ชิด โดยเฉพาะมหาอำนาจที่มีผลประโยชน์ทับซ้อนในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ไม่ว่าจะเป็นสหรัฐ จีน หรือรัสเซีย ต่างก็มีสายตาเพ่งเล็งมายังไทยในฐานะจุดยุทธศาสตร์สำคัญ ความพร้อมทางทหารที่แสดงออกผ่านการเคลื่อนไหวครั้งนี้จึงเป็นมากกว่าการป้องกันประเทศ แต่เป็นการประกาศตัวว่าประเทศไทยจะไม่เป็นเพียงผู้สังเกตการณ์ แต่จะเป็นผู้กำหนดสมดุลในภูมิภาคด้วยตัวเอง แม้จะยังไม่มีเสียงระเบิดจริงหรือการปะทะเกิดขึ้น แต่ทุกสัญญาณทุกภาพของเครื่องบินที่บินเหนือโคราชทุกชั่วโมง ก็คือคำตอบที่ชัดเจนว่าประเทศไทยจะไม่ยอมให้ใครล้ำเส้นอธิปไตยอย่างเด็ดขาด และพร้อมจะใช้พลังทางทหารที่มีอยู่ตอบโต้ในทันทีหากมีใครกล้าท้าทาย